การนำเสนอผลงานอินโฟกราฟิก สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยการแปลงข้อมูลให้เป็นรูปภาพ ร่วมกับการใช้ QR CODE เป็นสื่อประสมการจัดการเรียนรู้ ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Steps ผู้จัดทำ นางดวงกมล กำไรธรรม ครูคศ2โรงเรียนบ้านค่าย อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง ความสำคัญของผลงานนวัตกรรม หรือวิธีปฏิบัติที่นำเสนอ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีการบริหารจัดการศึกษาโดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย เปิดโอกาสให้ครูมีส่วนร่วมในการวางแผนการจัดกิจกรรมของครู ในรูปแบบตามแนวปฏิรูปการเรียนรู้ ผลักดันให้ครูผู้สอนเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับการปฏิรูปการเรียนรู้ให้บรรลุผลอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมความพร้อมให้กับคณะครูภายในโรงเรียน โดยเฉพาะครูผู้ซึ่งถูกสังคมคาดหวังให้เปลี่ยนแปลงบทบาท เพื่อขับเคลื่อนให้เกิดการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งศตวรรษที่ 21 จากที่กล่าวมาข้างต้นนั้น การใช้อินโฟกราฟิกและ QR Code มาช่วยในการทำสื่อการเรียนการสอน จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถสนใจในการเรียนรู้ด้วยตนเอง สามารถค้นหาข้อมูลที่ต้องการได้ง่ายขึ้น ทำให้เรื่องที่มีความเข้าใจยาก หรือเรื่องที่มีความซับซ้อน เข้าใจได้ง่ายขึ้น เนื่องจากนักเรียนสามารถมองเนื้อเรื่องที่มีความเข้าใจยาก หรือเรื่องที่มีความซับซ้อนในรูปแบบของรูปภาพ หรือสัญลักษณ์อินโฟกราฟิก และจัดลำดับของเหตุการณ์ในเรื่องนั้นๆ ได้ง่ายขึ้น ซึ่งนำไปสู่การค้นหาเรื่องในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนได้ง่ายสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นนั่นเอง จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน จุดประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมทักษะในการใช้และการอ่านสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน 2. เพื่อให้นักเรียนมีความพึงพอใจที่ดีต่อการอ่านหนังสือ 3. เพื่อให้นักเรียนสามารถค้นหาเรื่องในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนได้ง่ายสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น และ 4. เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเรื่องการใช้สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน กระบวนการการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน ตามกรอบแนวคิดดังรูปภาพดังต่อไปนี้ ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. การ PLC ครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทย โดยการนำผลการเรียนของนักเรียน และปัญหาของนักเรียนมาวิเคราะห์เพื่อหาแนวทางแก้ไข และแนวทางในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน 2. นำแผนการจัดการเรียนรู้มาประชุมหารือ และให้ข้อเสนอแนะ เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตัวอย่างแผนการจัดการเรียนรู้ ภาพสื่ออินโฟกราฟิก สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยการแปลงข้อมูลให้เป็นรูปภาพ ภาพ QR Code สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ภาพการใช้โทรศัพท์มือถือในการสแกน QR Code สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ภาพประกอบในการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นม.1 ภาพผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนมีระดับที่สูงขึ้นจากเดิมดังภาพดังต่อไปนี้ ปัจจัยความสำเร็จ 1. ปัจจัยด้านการจัดการโดยการวางแผนเป็นลำดับขั้นตอน 2. การรับรู้ข่าวสารเทคนิคนวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยี 3. ด้านสภาพแวดล้อมทรัพยากรและงบประมาณ และข้อ 4 การจัดการเรียนรู้และการนำไปใช้ บทเรียนที่ได้รับทำให้นักเรียนได้ฝึกทักษะด้วยตัวเองอย่างเต็มที่ทั้งการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน ซึ่งเป็นการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะสถานการณ์ต่างๆใกล้ตัวที่สามารถพบเจอในชีวิตประจำวันได้ การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ 1. การนำสื่อเข้าสู่ระบบ OBEC Content Center 2. ครูผู้สอนและผู้เรียนนำภาพกิจกรรมต่างๆ เผยแพร่ทางช่องทาง Facebook หรือ LINE 3. การเผยแพร่ผลงานในเว็บไซต์ WPA การขยายผลต่อยอดหรือประยุกต์ใช้ผลงาน นวัตกรรม หรือแนวปฏิบัติ 1. ขยายผลวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศแก่เพื่อนครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย 2. ขยายผลด้วยการนำไปใช้ในสถานที่ต่างๆ เช่น ห้องสมุด และศูนย์เยาวชน เทศบาลนครระยอง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง 3. ต่อยอดกิจกรรมการเรียนรู้สู่บทเรียนออนไลน์ที่ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองทุกที่ตลอดเวลา การประยุกต์ใช้ผลงาน นวัตกรรมหรือแนวปฏิบัติ การใช้ QR Code ไปประยุกต์ใช้เพื่อนำไปติดหน้าปกหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เพื่อให้ทราบว่าหนังสือสารานุกรมเล่มนี้ประกอบด้วยเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรบ้างที่อยู่ในเล่ม ตัวอย่างภาพและคลิปวิดีโอในการใช้โทรศัพท์มือถือสแกน QR Code ในการใช้ค้นหาเรื่องในหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ด้วยหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เป็นหนังสือของพ่อเล่มเดียวที่มีพระราชประสงค์ให้ทุกคนได้อ่าน เพื่อให้เกิดความรู้ ความคิด ความฉลาด และความดี ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต สามารถพึ่งพาตนเอง ช่วยเหลือผู้อื่น และทำประโยชน์ให้ส่วนรวมได้ในอนาคต ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการการประกวดในครั้งนี้จะเป็นแนวทางในการพัฒนากระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Steps ต่อไปค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ